สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับสวัสดีชาววันจันทร์ทุกท่านด้วยนะครับผม โดยหมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับความรักคนมีคู่ความรักคนมีคนคุยและความรักคนโสดนะครับใครอยากจะดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับหมอตุลทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม และก่อนที่จะทำนายนะครับหมอตุลขอแสดงทัศนคติส่วนตัวเกี่ยวกับความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ การที่คนเราจะมีความรักที่ดีได้นะครับเราจะต้องยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับ คนเรานะครับเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเพศชายกับเพศหญิงนะครับ เพศชายเนี่ยเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ ไปออกหาอาหารล่าสัตว์นะครับคนสมัยโบราณนะครับก็จะต้องออกไปล่าสัตว์นะครับส่วนผู้หญิงนะครับเพศหญิงก็จะมีร่างกายที่อ่อนโยนอ่อนนุ่มนะครับฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับเพื่อจะได้เอาไว้คอยดูแลลูกหลานนะครับผม เกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับการมีประสบการณ์ความรู้ก็แตกต่างกันอีกนะครับดังนั้นข้อดีข้อเสียของแต่ละคนก็แตกต่างกันถูกต้องไหมครับ ความรักที่ดีจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อเราเปิดข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ยอมรับมันให้ได้นะครับ หลังจากที่ยอมรับในตัวตนนะครับยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับผม เปลี่ยนแปลงปรับปรุงข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับผม มันก็จะทำให้มีจุดพอดีตรงกลางร่วมกันนะครับ เช่นคนหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับคนหนึ่งเป็นสีแดง มารวมกันกลายเป็นสีชมพูนะครับความรักที่ดีก็จะเกิดขึ้นมาได้นะครับผมเรียกกันว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะครับหรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าศีลที่เสมอกันหรือทางสายกลางนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับผม ขอดวงความรักคนมีคู่ ที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ สำหรับดวงความรักของชาววันจันทร์นะครับชาววันจันทร์นะเปิดเดือนมานะครับความรักของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับผมแต่ว่านะครับมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ มีทางเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตนะครับแต่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการเงินก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามี2เหรียญขึ้นมานะครับ2เหรียญเนี่ยหมายถึงว่าความสนุกสนานในการตัดสินใจนะครับหรือในบางคนเนี่ยอาจจะกำลังตัดสินใจที่จะตกจะแต่งกันเลยก็เป็นไปได้จะเป็นทางเลือกที่ดีนะเข้ามาในชีวิตนะครับทางเลือกที่จะทำให้มันมีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นนะครับแล้วก็มีความรู้สึกอ่อนโยนนะครับมีความรู้สึกอ่อนโยนมีความรู้สึกเหมือนมันรักกันมากเลยโรแมนติกกันเลยซึ่งกันและกันเลยดีกว่านะครับดูแลทางจิตใจกันเป็นอย่างดีนะครับอาจจะเป็นช่วงเปิดเดือนที่มีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ทางเลือกที่เกี่ยวกับการตัดสินใจเนี่ยอาจจะเป็นการวางแผนที่จะใช้อนาคตร่วมกันเลยก็เป็นไปได้นะครับในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นที่จะตกจะแต่งกันเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะอาจจะช่วงเปิดเดือนมาที่หวานแหววมากๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับเข้ากลางเดือนก็ยังมีความรู้สึกดูแลกันเป็นอย่างดีอีกต่างหากนะครับต้นเดือนเนี่ยเป็น Queen of Cup นะครับราชินีแห่งความอ่อนโยนนะครับ กลางเดือนนะครับโอ้โหเป็น Empress ขึ้นมาคู่กับ King of Pentacles นะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับในบางคู่เนี่ยอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบอยากดูแลเป็นนารีอุปถัมภ์เลยก็เป็นไปได้นะกับคู่รักของคุณคนนี้นะครับหรือถ้าหากว่าคุณเขาเป็นผู้ชายนะครับเขาก็ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะครับคุณก็อยากจะดูแลเขาประดุจดังเจ้าหญิงเลยนะครับแล้วก็ส่งเสริมกันเป็นอย่างดีซะด้วยนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงสมพงษ์กันมากๆเลยนะครับสำหรับคู่รักชาววันจันทร์นะครับดวงส่งเสริมทำอะไรหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าความรักเนี่ยส่งเสริมแล้วก็ทำให้การงานอะไรต่างๆดีกันไปหมดเลยนะครับคนก็เลยมีแผนนะครับมีแผนว่าอาจจะอยากจะทำอะไรร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอยากจะแต่งงานร่วมกันหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอยากจะลงทุนอะไรร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับพลังงานนี่ค่อนข้างจะหวานค่อนข้างจะดูแลกันเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปลายเดือนนะอาจจะมีเหตุการณ์ให้ลังเลในการตัดสินใจขึ้นมาสักนิดนึงนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องที่คุณจะตัดสินใจลงทุนหรือว่าทำอะไรร่วมกันในอนาคตเนี่ยมันจะต้องใช้ความคิดเยอะนึกออกไหมครับแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ดูจะมุ่งมั่นเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีพลังของความยั่งยืนขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่านะครับถ้าคุณตัดสินใจในครั้งนี้นะไม่ว่าจะตัดสินใจทางไหนนะครับมันจะเป็นอนาคตที่สร้างกันไปได้แบบยาวๆเลยนะครับมีภาพพลังงานของการเป็นผู้ให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับเป็นตัว6เหรียญขึ้นมานะครับ6เหรียญนี่ก็จะเป็นความรักที่มีการให้มีการรับนะครับมีการให้มาในจุดที่เขาเรียกได้ว่าการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความเป็นห่วงเป็นใยนะครับแบ่งปันเงินทองก็เป็นไปได้นะคุณอาจจะเจอคู่รักสายเปย์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีทั้ง King of Pentacles Empress ขึ้นมาแล้วก็มีทั้ง6เหรียญขึ้นมาด้วยนะครับหรือถ้าไม่ใช่สายเปย์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่อบอุ่นนะครับคนรักสายอบอุ่นนะและแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากมันเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตคุณนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ตัดสินใจ ครั้งสำคัญเกิดขึ้นในชีวิตนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะในเดือนนี้เลยนะครับและมันจะเป็นการตัดสินใจที่อาจจะทำให้คุณและคนรักนะครับมองกันไปในอนาคตแบบยาวๆซึ่งกันและกันเลยนะครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งงานหรือว่าวางแผนในการทำงานร่วมกันหรือว่าวางแผนลงทุนร่วมกันก็ตามนะครับแต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ลังเลนะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมุ่งมั่นเหลือเกินจะต้องทำให้ได้นะครับยังไงก็ตกลงกันให้ดีนะครับอย่าให้ไปถึงขั้นทะเลาะนะแต่ว่า มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรเนี่ยก็จะตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของการที่เป็นผู้ให้ซึ่งกันและกันนั่นแหละครับก็จะทำให้ความรักของคุณยั่งยืนนานอย่างแน่นอนนะครับ โหจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะสำหรับดวงความรักชาววันจันทร์นะครับเอาต่อไปมาดูความรักคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอ คนที่มีคนคุยนะครับ ขอคนที่มีคนคุย สถานะยังไม่ชัดเจนนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม ขอคนที่มีคนคุยนะครับ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ เปิดเดือนขึ้นมานะ คนมีคู่เนี่ยเขาหวานเขาโรแมนติกแต่คนที่มีคนคุยเนี่ย มันยังคลุมเครืออยู่นะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคาดหวังอีกฝ่ายมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับกังวลกับอนาคตจนเกินเหตุนะครับคิดมากว่าแบบว่าอยากจะให้มันสมบูรณ์แบบนะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเหมือนจะดีนะเอาจริงๆแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปเท่าที่ใจคิดนะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยตามใจสมองส่วนลิมบิกนะครับแล้วก็ทำให้แบบว่ากังวลกับอนาคตนะครับคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดเลยเถิดนะครับกลับมาก่อนนะครับกลับมาอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับสำหรับชาวคนที่มีคนคุยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับ เพราะว่ามันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นด้วยโอ้พลังของการตัดสินใจนี่เยอะมากเลยนะครับทั้งคนมีคู่แล้วก็คนที่มีคนคุยนี่ก็มานะครับหนึ่งดาบนะในบางคู่เนี่ยอาจจะเจอความคู่รักในแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าหนึ่งดาบเนี่ยมันสื่อไปถึง คนที่อยู่ไกลกันก็เป็นไปได้อุปสรรคเกี่ยวกับการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งที่มัวแต่คาดหวังความสมบูรณ์แบบนะครับความรักของคุณจะไม่คืบหน้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันยากนะครับที่คนเรานะครับผมจะทำอะไรให้มัน perfect สมบูรณ์แบบนะครับมองข้ามบ้างนะครับมองข้ามความสมบูรณ์แบบไปบ้างนะครับเพราะว่าดวงความรักของคุณเนี่ยจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผ่านต้นเดือนมานะต้นเดือนเนี่ยมันเหมือนจับผิดกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะแต่พอเข้ากลางเดือนขึ้นมาอ่ะเหมือนเกณฑ์ความรักจะไปกันข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าหากันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความรุ่งโรจน์ได้รับพลังจากพระอาทิตย์เข้ามาส่งเสริมนะครับผมแล้วก็ทำให้นะครับ ดูท่าทางแนวโน้มของคู่รักนะครับ ของคนที่ยังไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่ เป็นคนคุยนะครับ มีแนวโน้มที่จะไปกันข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นไปได้สูงเลยนะที่คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่รักที่มีปัญหาเรื่องระยะทางนะครับ ซึ่งก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะพอมันอยู่ไกลกันเนอะไหมครับ มันก็เลยทำให้นะครับมันความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยนั่นเองนะครับ มันก็เลยยังเป็นคนคุยอยู่นะครับอาจยังไม่ถึงขั้นพัฒนาไปเป็นคนรักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนโอ้พลังงานคุณก็ค่อนข้างจะบวกเลยนะ มีความหวานความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับ และคุณและคนรักคนนี้นะ คนรักคู่คนที่คุณกำลังคุยนะ เป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีนะครับ ส่งเสริมกันในเรื่องของคุณธรรมนะครับ ในเรื่องของความดีงามนะครับช่วยกันทำดีนึกออกไหมครับจะเป็นคู่รักที่อาจจะ มีพรหมลิขิตหรือว่ามีอดีตชาติส่งมาก็เป็นไปได้นะถือว่าเป็นคู่รักคู่บุญนะ มีโอกาสที่จะยั่งยืนกันไปเลยนะครับ อยู่กันไปยาวๆ แต่สิ่งที่จะต้องลดนะครับ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนนะครับ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยกังวลกับอนาคตมากเกินไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขานะ ก็ไปไล่ตามสิ่งที่เขาอยากให้เป็นนะครับ ซึ่งไม่ดีเลยนะครับ ความรักนะถ้าฝ่ายหนึ่งคาดหวังแล้วเราไปนั่งไล่ตามนะตาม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 กลายเป็นนะครับ ความสัมพันธ์จะคืบหน้าไม่คืบหน้าซะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะที่อาจจะกังวลกับอนาคตมากจนเกินเหตุคาดหวังความสมบูรณ์แบบคุณก็ต้องลดตรงนั้นก่อนนะครับไอ้ฝั่งที่ไปไล่ตามก็เหมือนกันนะครับ อย่าไปคิดนะครับว่าคุณจะสามารถเป็นคนที่ perfect เพราะว่าพอมันไปจุดนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องหยุดพฤติกรรมนี้กันทั้งคู่นะครับ ถ้าคุณยังอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณชัดเจนมากขึ้นนะครับถ้าคุณเป็นคนคุยนะ ไปไล่ตามเขาไม่ดีนะครับ คุณก็ต้องหยุดนะครับ ให้เขาเข้ามาหาคุณบ้างนะครับ ถ้าคุณเป็นฝ่ายคาดหวังเขาก็ต้องลดเหมือนกันนะครับ คุณก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขาบ้างเหมือนกันนะครับ หาจุดตรงกลางร่วมกันอย่างที่หมอตุลบอกเอาไว้ต้นคลิปนะครับ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยชัดเจนขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันจันทร์นะครับ แต่ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับชาวคนที่มีคนคุยนะครับ เอาต่อไปมาดูชาวโสดกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงในเดือนสิงหาคมนี้นะครับสำหรับดวงความรักของชาวคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ขอดวงความรักนะครับของ คนโสดนะครับ ที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ ที่เกิดในวันจันทร์ ในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับ สำหรับคนโสดนะโอ้เปิดเดือนมา เนี่ยคนคุยก็ดูมีปัญหา ชาวโสดก็เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้นะเปิดเข้ามาถึงเดือนสิงหาคมเลยนะครับ ความรักของคุณไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ อาจจะมีคนเข้ามานะ แต่จะเป็นสาย dark นะหรือไม่ตัวคุณเองแล้วล่ะครับผมที่ dark เลยนะครับ ช่วงนี้นะ จะเป็นตัว Devil ขึ้นมานะครับ แปลว่านะครับ ใครเข้ามาในช่วงนี้คุณจะต้องระวังให้เป็นพิเศษเลยนะครับเขาอาจจะมีอะไรแอบแฝงขึ้นมานะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับ จะเป็นพวกแบบว่าชอบใช้ศาสตร์มืดนะครับ ชอบใช้ศาสตร์มืดไม่ว่าจะเป็นเพราะศาสตร์มืดนี่จริงๆก็ถือว่ามันก็ดึงดูดได้นะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะชอบอะไรที่ดูแปลกลึกลับน่าค้นหาพวก bad boy bad girl เนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนดูดีนะครับ แต่นะครับอันตรายมากนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเหมือนกับแบบมีภาพลักษณ์ที่ดูมั่นใจนะครับ ดูมีภาพลักษณ์ที่ดูมั่นใจ ดูการแสดงออกของเขาเนี่ยดูแบบว่าโอ้โหทรงพลังนะครับ แต่นะครับถ้าเป็นยุ่งเมื่อไหร่เจ็บนะครับ จะเป็นพลังแห่งการเจ็บหัวใจนะครับ เข้ามาหาคุณนะครับ แล้วก็พลังสาย dark ครับ พลังที่เหมือนกับว่าไปเสพติดโดพามีนด้านลบนะครับหมอตุลก็พูดในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นพลังที่ตรงกันข้ามกับศีลห้านั่นเองนะครับ แต่มันก็มีเสน่ห์ที่ทรงพลังด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นชาววันจันทร์นะคุณจะต้องระวังเลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาในช่วงต้นเดือนเนี่ยดูแล้วมีแนวโน้มสูงนะที่อาจจะมาทำให้คุณเจ็บปวดนะครับทำให้คุณเจ็บหัวใจหรือไม่คนบางคนนะครับ อาจจะเพิ่งเจ็บหัวใจมาหมาดๆเลยก็เป็นไปได้นะครับ กับพวกสาย dark เนี่ยแหละครับผมไม่ว่าจะ dark ด้านใดด้านหนึ่งก็ตามนะครับ แล้วมันก็เกิดความรู้สึกอาจจะในบางคนอาจจะไปเจอรักสามเศร้าก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็เจอพวกอารมณ์รุนแรงนะครับ พวกขี้โกหก พวกเสพติดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับ ไม่ดีสักอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับระวังให้ดีเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์สำหรับชาวโสดเลยนะ ถ้าจะคุยหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะต้องคิดให้จงหนักเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนWheel of Fortune มานะครับ หลังจากที่เจอมรสุมความรักมาในช่วงต้นเดือน พอเข้ากลางเดือนเอากลายเป็นดวงชะตาพลิกกลับนะครับ ฟ้าส่งพลังงานแห่งเนื้อคู่เข้ามาหาคุณนะครับโอ้โหเป็นไปได้สูงเลยนะ ที่คุณจะได้เจอคนที่จะวนเวียนกับคุณไปทั้งชีวิตเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะมีพลังของ The Moon ความคิดมาก ความหวั่นไหวขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเจอเรื่องไม่ดีมานะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอความเจ็บปวดกับความรักความอะไรต่างๆ เจอสาย dark มานะครับ คุณก็เลยยังไม่อยากจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับแต่พลังงานมาแรงมากๆเลยนะครับ ที่เขาคนนี้นะครับอาจจะมาพลิกเกมความรักให้กับคุณนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะต้องเลิกคิดมากก่อนนะครับ ถ้าคุณยังไม่ move on จากคนเก่านะครับ จากไอ้คนที่มัน bad bad ใส่คุณเนี่ยแหละครับ ถ้าคุณยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ก็มีโอกาสยากนะครับ ที่คุณจะไปเปิดใจกับคนใหม่นะครับ หรือไม่ก็ไอ้ตัวคนเก่าเนี่ยแหละครับ มันอาจจะกลับมาวนเวียนนะอันนั้นก็ต้องอยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับ ว่าจะยังไงจะให้โอกาสเขาไหมนะครับ กับคนที่อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดมานะถ้าคุณดูแล้วว่าเขามีแนวโน้มที่จะปรับปรุงตัวได้นะเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยมาเต็มมากๆเลยนะครับ พลังงานแห่งความเป็นเนื้อคู่นะครับ แล้วก็นะครับในปลายเดือนนะโอ้โห คุณรอได้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเกี่ยวกับความรักของคุณนะสำหรับชาวโสดนะครับจะรุ่งเลยนะครับคุณจะมีเป้าหมายที่มองไปในอนาคตนะไม่ว่าจะกับคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคนเก่าก็อาจจะปรับปรุงข้อเสียของเขาก็เป็นไปได้นะครับถ้าเขารักคุณจริงนะเขาต้องทำได้นะครับและมันก็จะทำให้ความรักของคุณแต่คุณต้องใจแข็งก่อนนะไม่ใช่ว่าแบบมาง่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ปรับปรุงเดี๋ยวเขาจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใจแข็งก่อนให้เขาปรับปรุงได้จริงๆก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีแนวโน้มที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับและคุณจะมีทางเลือกที่สนุกสนานในชีวิตนะครับในบางคนถ้าหากว่าไปเจอคนใหม่เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับและจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบยั่งยืนนานซะด้วยนะครับดูแลเอาใจใส่กันประดุจดั่งเจ้าหญิงนะครับหรือว่าถ้าคนเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็มาอ้อนเอาอกเอาใจคุณนะครับมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะครับแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันซะด้วยนะครับดวงความรักจะดีมากๆเลยนะครับรอปลายเดือนนะครับรับรองได้เลยคุณจะมีความสุขสมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เอาแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปเก่าๆของหมอตุลนะครับสามารถกดเข้าไปได้ในช่อง playlist เลยนะครับมีดวงตามราศีนะครับดวงความรักตามวันเกิดดวงครึ่งปีหลังแล้วก็ดวงลักษณะเนื้อคู่นะครับแล้วท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับสามารถแอดไลน์นะครับหรือติดต่อมาทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับและคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์ท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม